O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงได้มีโอกาสมาเป็นวิทยากรให้กับสำนักงานสพทลำปางเขตสามในเรื่องทักษะชีวิตในการจะอยู่สถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างไร และวันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการด้วย เรามาฟังเพราะเหตุใดท่านจึงจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
สวัสดีครับ ผมไพโรจน์วิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสามครับ วันนี้ทางสำนักงานเขตจัดประชุมออนไลน์นะครับในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ ในกลุ่มเป้าหมายของพวกเรานะครับ วันนี้ก็ประกอบด้วย ท่านผู้บริหารโรงเรียน แล้วก็ครู ที่รับผิดชอบในเรื่องของงานกิจการนักเรียนนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันเราจะเห็นว่าการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อการ จัดการเรียนการสอน ในสภาพปกติโดยทั่วไปนะครับ และในการจัดการเรียนการสอนใน ที่เราแก้ปัญหาคือการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ซึ่งเด็กและครูจะต้อง ใช้สื่อเทคโนโลยีร่วมกับทางผู้ปกครอง เพื่อให้นักเรียนของเราเนี่ยได้รับ การจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี และสิ่งที่ตามมานะครับในเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีนะคือเรื่องของเด็กจะต้องรู้เท่าทันสื่อออนไลน์นะครับ เพราะเนื่องจากสภาพสังคมเราเห็นว่า ภัยคุกคามที่เข้ามาใกล้ตัวเด็กก็คือสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ให้เด็กได้ใช้โทรศัพท์หรือมีเครื่องคอมพิวเตอร์ เด็กจะต้องเข้าไปใช้อุปกรณ์เหล่านี้ และสิ่งที่ตามมาเราไม่รู้ว่า ในการเรียนรู้ของเด็กเนี่ย สิ่งที่เด็กได้ประสบหรือพบเนี่ย บางครั้งอาจจะ มีความเสี่ยงที่เด็กอาจจะเข้าไปใช้ เข้าไปสืบค้นแล้วก็ผลตามมาคือภัยภัยอันตรายที่เกิดกับเด็ก นั้นสิ่งเหล่านี้นะครับในการจัดการศึกษาในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดเนี่ย สำนักงานเขตเห็นว่าเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กโดยตัวท่านผู้บริหารและคุณครูเราเนี่ย จะทำอย่างไรให้เด็กนักเรียนในสังกัดและก็ผู้ปกครองเนี่ย ได้ใช้สื่ออย่างมีความปลอดภัย โดยเฉพาะเด็กนั้นจะต้องได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเด็กก็จะต้องปลอดภัยจากการใช้สื่อเทคโนโลยี นี่ได้พูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับมันมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าความปลอดภัยที่เกิดจากการ เรียนเรียนรู้ภัยที่เกิดจากการ เดินทางหรือภัยจากยาเสพติดหรือภัยความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเรื่องของนโยบายด้านความปลอดภัยทางท่านรัฐมนตรีผู้บริหารระดับสูงย้ำให้ทางผู้บริหารเขตพื้นที่และสถานศึกษาในสังกัดได้นำนโยบายเรื่องความปลอดภัยนี้เป็นเรื่องสำคัญในอันดับแรกเพราะฉะนั้น วันนี้เราจึงได้ จัดการประชุมออนไลน์ให้ท่านผู้บริหารและคณะครูเราได้เรียนรู้ ได้รับองค์ความรู้จากคณะวิทยากรที่มาให้ความรู้ ในหลายแขนงหลายสาขาเพื่อให้ องค์ความรู้เหล่านี้ได้นำไปใช้และไปถึงตัวเด็กและผู้ปกครองเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันในการที่จะป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบใหม่หลายๆด้านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางคณะวิทยากร ซึ่งมาจากหลายที่หลายแห่งนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบพระคุณมากครับผม
โครงการดีๆที่เกิดขึ้นในยุค New Normal ของสำนักงานสพทลำปางเขตสามลุงแดงจึงอยากให้ทุกท่านได้ให้กำลังใจครูอาจารย์ของสพทลำปางเขตสามบุคลากรเป็นต้นแบบในการที่จะทำให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพร่วมกับผู้ปกครองและหลายหน่วยงานในการสู้ภัยโควิด โควิดก็เป็นเพียงโรคติดต่อโรคติดต่อจะไม่ติดต่อหากเราเลิกติดต่อกันสักพักหนึ่งนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
การ โอ บี อี ซี ประกาศศักดิ์ศรีสพทเรื่องลือไกล